สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องภาษาท่าและท่านาฏยศัพท์ ภาษาท่านะคะ หมายถึงการแสดงออกด้วยท่าทางการร่ายรำแทนคำพูดที่มีความหมายตามบทร้อง บทเจรจา และบทพากย์ นอกจากนี้ยังมีคำอื่น ๆ ที่มีความหมายในลักษณะเดียวกัน ได้แก่ ภาษาท่า การตีบท การรำตีบท การใช้บท การรำบท เป็นต้น ประเภทของภาษาท่ามีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ภาษาท่าที่ใช้แทนคำพูด 2. ภาษาท่าแสดงกิริยาอาการ หรืออิริยาบถ 3. ภาษาท่าแสดงอารมณ์ภายใน 4. ท่ารำที่ใช้การแสดงเลียนแบบธรรมชาติสัตว์ 5. ภาษาที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมาย เราไปชมกันเลย 1. ท่าอาย เป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้ม ใกล้ขากรรไกร ก้าวข้างที่มือแตะแก้ม 2. ท่าโกรธ เป็นการใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่ง ถูที่ก้านคอ ใต้ใบหูไปมา 3. ท่าตัวเรา มือซ้ายตั้งวงหน้าแล้วพลิกข้อมือเปลี่ยนเป็นจีบ มือขวาเท้าสะเอวหรือจีบส่งหลังก็ได้ 4. ท่าโศกเศร้า เป็นการประสานลำแขนส่วนล่าง ใช้ฝ่ามือทั้งสองวางทาบประดับหน้าท้อง 5. ท่ารัก เป็นการทำมือทั้งสองตั้งวงไขว้กันระดับอก แล้วหมุนข้อมือทาบลงที่ฐานไหล่ ท่านาฏยศัพท์นะคะ ท่าที่ 1 การตั้งวงบน ยกแขนไปข้างลำตัวทอดศอกโค้ง มือแบตั้งปลายนิ้วขึ้น 2. การตั้งวงกลาง การยกส่วนโค้งของลำแขนให้ปลายนิ้วสูงระดับไหล่ 3. การตั้งวงล่าง ทอดส่วนโค้งของลำแขนลงข้างล่างอยู่ระดับเอวโดยตั้งมือตรงหัวเข็มขัด 4. การจีบหงาย การหงายฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ขึ้น ถ้าอยู่ระดับหน้าท้องเรียกว่าจีบหงายชายพก 5. การจีบคว่ำ การคว่ำฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ลง หักข้อมือเข้าหาลำแขน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ